สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทาง หุ้นนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะทุกคนค่ะวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้นะคะคือการเจาะเด่นวิ่งลูด แยกรอบนะคะทุกท่านถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เลขเด่นประจำวันก็ มีเข้ามีหลุดนะคะทุกท่านแต่ว่าท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง ส่วนคู่ที่ใจจับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นนะคะทุกท่าน สถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะทุกคน ทุกคนคะเราไปดูวันที่ยี่สิบแปดก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดพี่น้อง วันที่ยี่สิบแปดหลุดเมื่อพี่น้องขา สลับกับหุ้นจีนนะคะทุกคนหุ้นจีน เก้ากับแปดไปเข้าหุ้นจีนพี่น้อง หากับซี่ของหุ้นจีนมาเข้านิเคอิพี่น้องค่ะเอาเอาค่ะค่ะ รอบเช้าจะให้เก้าและแปดมาสาม สาม เจ็ด ห้า สี่เลขเด่นประจำวันก็หลุดพี่น้องมาเข้าเลขห้าของรอบบ่ายหลุดซ้ำพี่น้องจะดูผลผิดนะคะทุกคนรอบบ่าย รอบบ่ายจะให้หกและห้ามาสี่ สาม สอง สี่ หนึ่งนะคะ หลุดเมดแอดแหลดพี่น้องเลขเด่นประจำวันมาไหมรอบบ่ายมาหนึ่งนะคะทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวัน หลุดเบิดพี่น้องช่วงไหนที่หลุด เอฟ ซี ทุกท่านหยุดพักผ่อนก่อนนะคะทุกคน หยุดจากมือสองมือก่อนพี่น้องค่อยมาตามไม่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แอดมินเองอยากให้เข้าทุกวันพี่น้อง <laughs> มันก็เป็นไปว่าได้เนาะพี่น้องเนาะมาดูนะคะจากที่ใจคำนวณได้รอบเช้าใจได้อยู่ที่หนึ่ง หนึ่งและศูนย์ เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะหนึ่ง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ค่ะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้านะคะทุกท่าน เด่นรอบบ่ายอยู่ที่สามและสอง มาดูความน่าจะเป็นค่ะสาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม เจ็ด สาม สี่ สาม หนึ่ง สามแปดค่ะ สองค่ะทุกท่านสองสาม สองหนึ่ง สองศูนย์ สองสอง สองเจ็ด สองสี่ค่ะพี่น้องค่ะประมาณนี้นะคะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นนะคะหนึ่งศูนย์สามสองหนึ่งสามหนึ่งสองศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์สอง สามกับสองรอบบ่ายสามหนึ่งสามศูนย์สองสามสองหนึ่งสองศูนย์ นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกคน ทีนี้นะคะเรามาดู เลขเด่นประจำวัน จะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่วันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่รอบละสองคู่นะคะทุกคนถ้าใจจำไม่ผิดเนาะพี่น้องเนาะ รวมกับเลขเบิ้ลประจำวันด้วยนะคะ เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลขสองและเลขเจ็ดเลขเบิ้ลประจำวันคือสอง สองกับเจ็ด เจ็ดค่ะทุกท่านสองกับเจ็ดนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคน เรามาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่หนึ่งและศูนย์เด่นประจำวันอยู่ที่สองและเจ็ดเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด ติดคู่ตัวเด่นหนึ่ง สอง สอง หนึ่งนะคะศูนย์ค่ะศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ดติดคู่ตัวเด่นศูนย์ สอง สอง ศูนย์ค่ะทุกท่านสามกับสองรอบบ่ายและสองกับเจ็ดเด่นประจำวันเป็นสาม สอง สาม เจ็ดนะคะ ติดคู่ตัวเด่นสาม สอง สอง สามนะคะสองค่ะสอง สอง สอง เจ็ดติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกท่าน ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องมักก็ให้ตามได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่มักก็ให้ผ่านได้คือเก่าสถิติกะมีเข้ามีหลุดทุกเมื่อเนาะค่ะเนาะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ vip วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคโชคมันหมานสุขสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ